ชื่นใจคุณย่า
แทบไม่ค่อยได้กลับเลยครับแต่สงกรานต์นี้ดีหน่อยได้หยุดแต่ก็ลาได้แค่วันเดียวครับ
แค่ได้เจอหลานปีละครั้งเราก็ดีใจแล้วค่ะ
กลับมาครั้งนี้ถ้านับเวลาจริงก็12ชั่วโมงครับ
แต่เข้าใจนะ วัยรุ่นมันก็ติดเพื่อนน่ะ
ถ้าหยุดยาวก็ช่วงปีใหม่ค่ะ แต่ก็อยู่บ้านได้แค่3วัน
อยากให้มาเยี่ยมบ่อยๆ อยู่นานๆ
แกงฟักทองฝีมือยายอร่อยมากค่ะกับทุกครั้งยายก็จะทำหม้อใหญ่ไว้ให้
ถึงจะมีเวลาไม่มากแต่กลับทีไรก็สบายใจทุกครั้งครับ
แต่ถ้าเวลาที่มีจำกัดเพิ่มขึ้นได้ไม่จำกัด
AIS 3BB FIBRE3 ยินดีให้บริการค่ะ
ขอบคุณนะพ่อหนุ่ม
ครับ
สวัสดีค่ะคุณปู่คุณย่าสบายดีหรือเปล่าคะ
ค่อยๆคนนะ
โอเค ค่อยๆคน
ลองดูซิว่าอร่อยไหม
เฮ้ยหอมเหมือนที่ยายทำเลยอ่ะ
ไป
โอ้ยหล่อๆจังเลยหิวข้าวอ่ะปะ
ให้เวลาที่อยู่ใกล้กันมีได้ไม่จำกัด